ให้เข้าใจผิดรอรับอยู่ปากทางโดนเติบ
เอาตัวดิ
คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณครู
ขอบคุณนะครับวันนี้ค่ำหน่อยพอดีแวะแบบตามปั๊มต่าง
ครับขอบคุณคุณครูผู้พาไป
ๆครับอันนี้ได้ที่หนึ่งเลยนะครับ
ของโรงเรียนราศีสไล
<laughs>
นึกว่าจะจอดปากทางตะกี้รออยู่ประมาณสัก5
อ๋อ
นาทีเข้าใจผิดบ่ได้อ่านแชท
อ๋อเข้าใจ
ครับผมขอบคุณครับที่พาเดินทางไปกลับปลอดภัยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ให้โล่เอากลับไปชื่นชมกันก่อนครับเดี๋ยวจะกลับมามอบที่โรงเรียนอีกทีหนึ่ง
โอ้
ชนะเลิศ
บ่ให้รับรางวัลบ่
บอเอานี่
เอานี่บ่
อ่ะอ๋อไม่ให้พ่อถือนะรางวัลเนาะ
โอ้ ที่หนึ่งที่หนึ่งอีหยังวะ
โอเค ที่หนึ่งเอาไปอวดคุณพ่อเอง
ฟุกฟุก
ฟุกเนาะ
ฟุก
ผมก็ว่าจังซั่นล่ะ
ฟุก
แม่เพิ่นก็บ่เชื่อเด้
แม่มันกับว่าเสือ
แม่เพิ่นก็บ่เชื่อว่ามันของ
แต่ตัวมันแถมมันยังบ่เสียวันเลยทีนึง
นั่นติว่า
แม่เข้าบ้านตั้งแต่ปากซอย
เออแห่เข้าบ้านเลยค่ะ
ไปลูกกลับบ้านดีๆขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณไปด้วยกันใช่ไหมครับ
ครับด้วยกันหมดเลย
โอ้ไปด้วยกันหมดเลยขอบคุณทุกท่านทุกคนครับคุณครู
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
น้ำหวานน้ำใครลูก หมดแล้วบอกนะโม เราก็จะหนีกันเนาะ
โอ้ฟุกก็ดีใจดอกว่าเป็นหยัง ฟุกที่หนึ่งอะเนาะ
ฟุกที่หนึ่งระดับประเทศเลยนะครับ
โอ้ มันอะไรนี่ต้องไปดูแล้วเป็น ครับ
เอาโลกใครเนี่ย
โลนุชเนมด้วยจ้ะ
โอเค
ไปกับปลอดภัยรถตู้ของโรงเรียน
เอาไว้นี่ พี่แป๋วฝากไว้เลยนะ
ก็ถึงไว้อยู่ ถึงไว้อยู่บ่เด็ก เดี๋ยวพากลับบ้าน ทั้งสองคน
เอาคุณจะเป็นบ้าแล้วเค้ก
ถึงบ้านปลอดภัย
จ้า
อันนี้ที่เท่าไหร่
หนูได้ชมเชย
ไม่เป็นไรไปด้วยกันหาประสบการณ์อันนี้ที่หนึ่งเหรอ
แมน
โอ้อะไรที่หนึ่งที่หนึ่งที่ไปอายยังก็เชิดชูเชิดหน้าชูตาตัว
มาได้ดิ
ไม่เป็นไรเอากลับบ้าน
ปิดปิด